อาจารย์ประเด็นเรื่องของการซื้อเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็คือว่าเจตนาของกฎหมายที่ออกมาเข้าใจว่าเจตนาดีแต่ราคาของคาร์ซีทเนี่ยก็แพงอยู่นะคะอาจารย์ที่มีมาตรฐานเป็นหมื่นอ่ะ
ไม่รู้จะถูกจะแพงอะไรไม่รู้
ค่ะ
นะเพราะว่าไม่เคยซื้อ ไม่มีลูกไม่มีหลานตัวเล็กๆไม่มีเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
นะราคาจะเป็นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพ นะคราวนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีต่ออีกกระทรวงพาณิชย์ต้องออกประกาศควบคุมอะไรต่อเนื่องอีกเหมือนกับไอ้เรื่องหมวกกันน็อกอีกอะมันทุกอย่างมันคือเพราะอะไรที่มันเป็นเรื่องประชาชนต้องเสียตังค์นี่นะ
เรื่องนี้ ค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนบ้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็กระทรวงคมนาคมเกี่ยวข้องไหมคะเรื่องนี้
กระทรวงคมนาคมไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะผมดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องมาก
ค่ะ กรมการขนส่งทางบกไงคะอาจารย์
นะก็แล้วแต่เขาจะไปออกคำสั่งประกาศอะไรเพิ่มเติม
ก็น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องดูแลเรื่องของราคาเพราะว่าผู้ปกครองบางคน
ถ้ามันมีปัญหา ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของราคาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ค่านมค่าแพมเพิร์สทุกวันนี้ก็แพงอยู่แล้วนะคะอาจารย์